วันนี้ก็จะมาเปิดกิจกรรม TOTY Team of the Year นะครับผมปี 2021 นะฮะและแน่นอนไม่ได้มีแค่เปิดกิจกรรมอย่างเดียว จะมีเซอร์ไพรส์ท้ายกิจกรรมด้วยนะครับผมโอเคสายฟรีอย่างเราก็หลายคนน่าจะทำนะฮะน่าจะทำแหละส่วนมากก็จะเติมกิจกรรมแล้วก็เล่นกันเอานะครับผมวันนี้วันสุดท้ายของกิจกรรมนี้เนาะสะสมมา 22 เหรียญแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาเปิดกิจกรรม TOTY กล่องนี้นะฮะรูปแบบที่ 1 กับรูปแบบที่ 2 นะครับผมต่ำสุดก็คือการ์ดนี้นะฮะบวก1ถึงบวก5นะครับผมแล้วก็อันดับ 2 100M คือถ้าได้ 600 หรือ 200M ก็โอเคแล้วนะสำหรับสายฟรีอย่างเรา แล้วก็กิจกรรมด้านล่างเป็นหมุนวงล้อนะครับผมต้องหมุนให้ได้ตัวทองใบนี้นะฮะแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้มาหมุนวงล้อของกิจกรรม TOTY ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ The Best ที่สุดแล้วครับผม The Best of the TOTY นะฮะไปลุยกันเลยดีกว่า 22 เหรียญนะฮะรูปแบบที่ 2 ไป 1 ที เคได้ตัวแรกเลยว่ะเฮ้ยไปอีกครั้งหนึ่งโอ้โหพระเจ้าสายฟรีฮะสายฟรีสายฟรีคือสะสมเหรียญมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันสุดท้ายได้22เหรียญไปอีกทีนึงโอ้โหนี่คือเราได้ตรงนี้นะฮะเฮ้ยข้าม 100M ได้ไงวะกูอยากได้เงินมากกว่าวะไปอีกทีเผยอีกทีโอ้โห ข้ามเงินเฉยเลย14เหรียญว่ะไปอีกทีนึงไปเฮ้ย100ว่ะไปอีกทีนึงได้โอ้โหคิดว่าเราจะได้ตั๋วปะไม่ได้หรอกเนาะถ้าได้ทีนี้น่าจะโอเคอะดูดิของรางวัลแต่ละอย่างต่ำสุดก็คือ150 BP ไปอีกทีนึงดิเฮ้ยอันกากสุดอีกแล้วไปอีกทีนึงเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะไปอีกทีนึงดิโอ้โห เดี๋ยวกูออกเข้าใหม่เป็นยังไงฮะว่าแล้วโอ้โห ได้อันดับนี้ยังไม่เคยไปถึงแถวที่2นี้เลยว่ะไปอีกทีนึง เฮียกูลืมไปว่าเหรียญ2เหรียญสุดท้ายแล้วนี่คือของที่ได้มานะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไปพร้อมๆกันรับทั้งหมดไปรับเงินมาก่อนเลยโอ้โหได้100ว่ะสิ่งที่ดีที่สุดจากกิจกรรมนี้นะฮะน่าจะเป็นอันนี้แหละ กดไปดีละใบดิเฮ้ย วิ่งว่ะ พี่เบอร์7 เฮ้ยบวก5ว่ะเฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเอาไปตีบวกได้นะเนี่ยเป็นวัตถุดิบ ไปอีกหนึ่งทีดิเฮ้ย บวก5มาอีกทีดิ เฮ้ยโกอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ย โอ้โหตีบวกได้เอาไปเป็นวัตถุดิบตีบวกได้นะเนี่ยพี่ครับเกมอะไรครับมาเดี๋ยวผมสอนโอ้พี่เล่น FIFA เป็นก่อนเดี๋ยวพี่จะมาสอนผมพี่ยังถามผมเลยว่าเกมอะไรพี่พูดอะไรอยู่คนเดียวครับถามหน่อยสตรีมเมอร์จะมานั่งกันหลายๆคนเหรอครับก็ต้องพูดคนเดียวอยู่แล้วครับพี่ไปอีกหนึ่งทีเอ้ย โอ้ลมเสียจ้ะ ค่าย MC มารัวๆเลยว่ะ อุ้ยบวก4อุ้ยเป็นวัตถุดิบตีบวกอุ้ยวัตถุดิบมารัวๆว่ะพี่เหงาไหมครับโอ้เหงานิดนึงครับไปอีกทีหนึ่งดิ เฮ้ย เป็นยังไงค่ายไอ้นักเตะ MC เฮ้ย BOE มาว่ะ อุ้ยบวก4บวก5มารัวๆเลยไปอีกหนึ่งทีเอ้ยไม่สามารถเปิดแพ็คได้ว่ะได้นักเตะแป๊บ อุ้ยบวก5ว่ะผมว่าติดเฉยไปบวก6ต่อเลยตัวนี้ว่าจะขึ้น8อยู่แล้วแต่ในมันขึ้น5แล้วก็ไปต่อเลย เฮ้ยบวกต้องขึ้นบวก5อีกทีหนึ่งว่ะถึงจะมีนักเตะที่พอที่จะคัดเข้าทีมอยาก1-1กับพี่ครับมาดิครับใครแพ้เสียตัวเลยเหรอเฮ้ยได้ดิพี่ผมพร้อมอ่ะพี่ไม่ติดผมก็ไม่ติดอ่ะพี่ไม่พูดกับคนดูพูดอยู่นี่ไงครับมีคนพิมพ์อยู่คนเดียวเนี่ยผมก็พูดกับพี่นี่ไงครับเฮ้ยพี่นี่ไปไหนพี่ให้ผมอ่านก่อนดิมันมี2จอมันไม่ได้อยู่ในจอเดียวนะพี่พิมพ์มาเลยเดี๋ยวผมอ่านแล้วผมตอบอ่ะพี่พิมพ์มาเลยผมมาแป๊บเดียวผมมาเปิดกิจกรรมแล้วผมก็จะไป เอาพี่อย่าหายดิพี่รวยจังครับมีตั้ง2จออ๋อโอ้ยไม่รวยหรอกครับใครๆเขาก็มี2จอแล้วไม่รวยหรอกครับเล่าเรื่องของคุณให้ฟังหน่อยเรื่องอะไรอะครับเอาสักเรื่องวะล่ะพี่ฮะพี่จะเอาสักเรื่องกับผมไหม เฮ้ยพี่โดดงานมาดูสตรีมผมมาเนี่ยสักกระบอกไหมครับหมายถึงอะไรปืนหรือข้าวหลามครับถ้าปืนนี้ผมไม่เล่นด้วยนะแต่ถ้าข้าวหลามนี่ก็เอามาได้นะครับผมเฮ้ยขึ้นบวก6ว่ะเฮ้ยขึ้นบวก6ได้เฉยถ้าเปิดนมให้ดูเดี๋ยวส่งดาวให้บ้าพี่ผมก็บินดิครับเฮ้ย BOE ผมเฮ้ยบวก5ว่ะเฮ้ยเป็นวัตถุดิบที่กลมกล่อมแน่นอนนะตัวนี้เฮ้ยแพ็คนี้บอกเลยว่ามันบวก5มารัวๆว่ะเหลือการ์ดสุดท้ายแล้วบวก2ถึงบวก4มี PLH PBOE PVTR แล้วก็ MC นะครับผมถ้าได้ MC บวก4น่าจะ แจ่มจัดๆเลยอะครับไปละเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่โอ้พี่ไปแล้วผมก็ไปแล้วเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเบอร์10ว่ะ พี่ไปผมก็ไปเหมือนกัน อุ้ยโพโดสกี้ได้อยู่เป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยเนี่ย แต่98ไปต่ออีกหนึ่งใบเดี๋ยวจะมี เซอร์ไพรส์ท้ายกิจกรรมนี้เฮ้ย PFC เฮ้ยโอ้ยเบอร์23โอ้กูคิดถึงเลยเบอร์23มาชากิลี่ขึ้นมาเลยแต่ลืมไปชากิลี่มันติดได้เหรอวะ MC เนี่ยได้อยู่นะเป็นวัตถุดิบได้อยู่โอเคที่บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายกิจกรรมขึ้นบวก7ไว้สักพักนึงแล้วดูดิว่าจะขึ้นบวก8ได้หรือเปล่าตัวนี้เป็นนักเตะดาวรุ่งขอเพลงหน่อยเพลงเปิดไม่ได้พี่ขอเพลงอยากฟังเพลงพี่ก็เปิดฟังเพลงอีกดิครับพี่จะมาขอผมทำไมผมเปิดเพลงไม่ได้ผมเปิดได้แต่พวก cover ไงพี่จะเอาเพลงอะไรฮะผมเดี๋ยวผม search ให้ถ้ามันมี cover เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังอะพี่ขอมาเลยขอเพลงให้ฟังดิครับพี่ก็ขอมาดิครับเอาเพลงอะไรอะครับใครบอกให้เปิดเอ้า <laughs> พี่หาเรื่องผมละ ผมนี่ขึ้นเลยเฮ้ยอยากให้ร้องให้ฟังอีกเหรอผมไม่มีเพลงในหัวเลยตอนนี้สอยๆโอ้โหสอยๆผมไม่สอยพี่ผมไม่สอยดูทีมให้หน่อยได้ไหมครับดูทีมไหนครับที่ข้อมูลโอ้โห200,000 ล้านโอ้โหสามประสานโดทั้งนั้นเลยอ่ะขาดตรงไหนไหมครับโอ้โห ถามว่าทีมผมมาขาดตรงไหนดีกว่าไหมครับทีมผมนี่ยังไม่ได้ครึ่งของพี่เลยครับทีมผม60,000 ล้านเองครับทีมพี่นี่คือ200,000 ล้านคือถามว่าขาดตรงไหนล่ะครับกูจะบอกไงดีวะถามว่าทีมผมดีกว่าไหมขาดตรงไหนไหมครับเหมือนแบบเอามาโชว์อ่ะเอ้ยเอามาขิงอ่ะบวก5บวก6ทั้งทีมดูดิทีมพี่เขามีไอคอนกี่ตัววะเนี่ยพี่3เลยเหรอ4ครับนั่นไงเห็นปะขิงอีกแล้วเห็นปะโอ้พี่ขิงเหรอโอ้โหแล้วพี่ถามผมว่าทีมพี่ขาดตรงไหนพี่ดูทีมผมมูลค่า60,000 ล้านเนี่ยคือยังไม่ได้ครึ่งของพี่เลยอ่ะดูดิทีมผมก็มีอยู่แค่เนี้ยโอ้ดูทีมพี่เขาดิโอ้ผมไม่ได้ครึ่งอ่ะบอกเลยผมไม่ได้ครึ่งอ่ะผมเป็นแค่แบบเศษเล็บเศษขี้อ่ะมาหน่อยเว้ยมึงต้องขึ้นได้ดิวะเฮ้ยมันก็แค่บวก8เฉยๆทำไมมันจะขึ้นยากเลยมากมายขนาดนั้นเสียวว่ะต่อให้ไม่ติดมันก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่ก็อยากติดเข้าใจปะดูจากผู้ชมด้านหลังครับผมเอาตัวไหนเป็นแกนหลักดีฮะเอาไอ้หมอนี่แล้วกันหรือเอาไอ้หมอนี่ดีเอ้ยหมอนี่เสือเทามันเยอะว่ะเสื้อน้ำเงินมันก็เยอะว่ะเฮ้ยเสื้อ FIFA สีดำเขียวมันก็เยอะว่ะเอาตัวไหนดีวะตัวไหนเป็นแกนหลักดีวะเฮ้ยมันชูมือแล้วว่ะเฮ้ยเสื้อเขียวชูมือแล้วไปเลยครับผมจังหวะนี้เฮ้ยบวก8เฮ้ย เรียบร้อย
Night, yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.